สวัสดีค่ะพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ
เล่าสู่กันฟัง
กับครูกันนางสาวกันทิมายังหาดค่ะ
และเด็กหญิงคทารินมาลินี สายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสี่ค่ะ
น้องคาทารีนเป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมช่วงนี้หน้าตาดูไม่ค่อยสดชื่นเลย
หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะครูกัน หนูรู้สึกว่าช่วงนี้หนูนอนไม่ค่อยหลับ บางครั้งก็ตื่นกลางดึก ทำให้พอเวลามาเรียนก็รู้สึกง่วงนอนค่ะ
แล้วมีอาการอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะ หนูรู้สึกอารมณ์เปลี่ยนไป นิ่งเงียบมากขึ้น รู้สึกเบื่อ และวิตกกังวลกับหลาย ๆ เรื่องค่ะ
อาการแบบนี้นะคะจะเป็นสัญญาณเตือนของภาวะเครียดค่ะ ซึ่งตอนนี้หลายๆคนน่าจะกำลังเป็นอยู่นะคะ คือเกิดภาวะเครียดสะสมโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ
แล้วพอจะมีวิธีจัดการกับภาวะเครียดของตัวเองไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ วันนี้ครูก็มีวิธี ห้า วิธีนะคะในการบอกลาความเครียดของตัวเองค่ะ โดยวิธีที่หนึ่งนะคะก็คือการออกกำลังกายคลายเครียดค่ะ ในแต่ละวันนะคะให้เด็กๆออกไปยืดเส้นยืดสายบ้างนะคะ อาจจะออกไปเดินเล่นไปวิ่ง หรือถ้าเกิดว่าใครที่มีความสามารถพิเศษในด้านกีฬาอยู่แล้วนะคะ ลูกก็สามารถที่จะเล่นกีฬาตามแบบที่ตัวเองถนัดตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ให้เราเนี่ยมีเหงื่อออกมาบ้าง เราก็จะรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ คือการนั่งสมาธิฝึกจิตคลายเครียดค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆทำกันเป็นประจำบ่อยทุกวันอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับกิจกรรมหน้าเสาธงในทุกๆวันใช่ไหมคะน้องคาทารีนที่เราจะทำกิจกรรม
ใช่ค่ะ
เอ็ม ไอ โอ ก็คือนั่งสมาธิทุกวันนะคะ การนั่งสมาธิเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยเอ่อเปลี่ยนความคิดจากที่เรากำลังคิดเรื่องที่เรากังวลอยู่นะคะ ให้เราไปโฟกัสลมหายใจของตัวเองนะคะ ก็ทำให้เราผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ
วิธีที่สาม จัดสรรในชีวิตประจำวัน จัดสรรการเรียนและการใช้ชีวิตส่วนตัวให้ดี นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ วิธีที่สี่ ผ่อนคลายด้วยการดูหนังฟังเพลงที่ชอบ หรือออกไปหากิจกรรมทำ เพื่อให้สมองปลอดโปร่งค่ะ วิธีที่ห้า ให้หัวเราะบ่อยๆ ให้ทุกคนหัวเราะบ่อยๆ เพื่อลดความเครียดในขณะที่เราหัวเราะ จะมีออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงร่างกายได้ดีขึ้นค่ะ
และนี่ก็คือ ห้า วิธีในการบอกลาความเครียดนะคะ เดี๋ยวคุณครูกับน้องคาทารินจะทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือการออกกำลังกายคลายเครียดค่ะ วิธีที่สองฝึกสมาธิฝึกจิตค่ะ วิธีที่สาม
จัดสรรเวลาในชีวิตประจำวัน
จัดเวลา วิธีที่สี่
ผ่อนคลายด้วยการดูหนังฟังเพลง
และวิธีสุดท้ายค่ะ
หัวเราะบ่อย ๆ ค่ะ
ค่ะเด็กๆที่รู้สึกว่าตัวเองมีสัญญาณเตือนเกี่ยวกับภาวะเครียดสะสมแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถนำทั้ง ห้า วิธีที่คุณครูแล้วก็น้องคาทารินบอกนะคะ ไปฝึกใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้เลยค่ะ สำหรับรายการเล่าสู่กันฟังนะคะครูกันและก็น้องคาทารินก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ และเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการเปิดบ้านอนุบาลสตูลอีกเช่นเคยนะครับ กับเช้าวันพุธที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กับผมนายเจริญกิจต้นมีหรือว่าครูก๊อฟนั่นเองนะครับ วันนี้ก็รับบทเป็นพิธีกรกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับสายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ เราก็จะมีตัวแทนนะครับของนักเรียนนะครับ ในการมาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ เกี่ยวกับนาฬิกาชีวิตของนักเรียนนะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยมีนาฬิกาชีวิตของตัวเองเป็นอย่างไรบ้างนะครับ และก็มีการบริหารจัดการเวลาของตัวเองอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญสองท่านนะครับท่านแรกครับผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศรีรัชดา พาทองกฎ มาจากชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับห้าค่ะ
อ่ะคนต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิริชัย จุลิลักษณ์ มาจากชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับห้าครับ
อ่ะวันนี้นะครับสองท่านก็ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของรายการของเรานะครับคำถามแรกเลยนะครับครูอยากทราบว่าทั้งสองคนเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเด็กๆมีนาฬิกาชีวิตอย่างไรบ้างนะครับ และก็ทำอะไรกันบ้างครับ เริ่มจากคนแรกเลยครับ
หนูตื่นตอนหกโมงครึ่งค่ะ ตื่นมาหนูก็กวาดขยะเพื่อแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ หลังจากหนูกวาดขยะเสร็จ หนูก็อาบน้ำแต่งตัวเตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะ และออกเดินทางไปโรงเรียน เมื่อกลับมาถึงบ้าน หนูก็จัดตารางเรียน อาบน้ำ ออกกำลังกาย และอ่านหนังสือและเข้าห้องนอนค่ะ
อืมถือว่าเป็นการจัดตารางชีวิตได้ดีเลยนะครับอ่ะสิทธิชัยครับผม
ผมตื่นตีสี่ครับ เพื่อออก เพื่อตื่นมาวิ่งออกกำลังกายที่ถนนชลประทานประมาณสี่ครึ่ง หลังจากนั้นก็ออกกำลังกายต่ออีกสิบนาทีครับ เมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้ว ผมก็อาบน้ำ กินข้าว แต่งตัวมาโรงเรียนครับ เมื่อเลิกเรียน ผมไปผมไปเรียนพิเศษ ระหว่างรอแม่ ผมก็เล่นวิ่งไล่จับกับเพื่อน เมื่อถึงบ้าน ผมปั่นจักรยาน เล่นแบดมินตัน เล่นฟุตบอล กลับมาอาบน้ำ ทำการบ้าน ซ้อมเต้นวิชาดนตรี อ่านหนังสือ ดูทีวี สวดมนต์ และเข้านอนประมาณสามทุ่มครับ
ถือว่าทั้งสองคนก็จัดการตารางเวลาชีวิตของตัวเองได้ดีนะครับ ต่อไปอีกหนึ่งคำถามนะครับก็คือเด็กๆคิดว่าตรงไหนที่ตารางเวลาของเราดีอยู่แล้ว แล้วก็เอ่อหรือมีส่วนที่ต้องเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
หนูคิดว่าเวลาของหนูดีอยู่แล้วค่ะ แต่หนูอยากเพิ่มเวลาพักผ่อน เช่นการดูหนัง การฟังเพลงค่ะ
อืมก็คือเพิ่มการรีแลกซ์ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะสิทธิชัยครับ
ผมอยากเพิ่มการวาดภาพครับ เพื่อที่ผมจะได้มีสมาธิและฝึกการวาดภาพครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเราเอ่อเป็นการฝึกสมาธิด้วยแล้วก็การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับอ่ะต่อไปนะครับเด็กๆคิดว่าการบริหารจัดการเวลาที่ดีเนี่ยจำเป็นหรือไม่นะครับและก็เอ่อมีประโยชน์ต่อตนเองอย่างไรบ้างครับ
หนูคิดว่าจำเป็นค่ะ เพราะการจัดแต่งเวลาที่ดีทำให้มีทำให้สร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีค่ะ ทำให้ไม่เจ็บป่วยง่าย และสร้างตารางชีวิตของตัวเองที่ดีค่ะ
สิทธิชัยครับ
ผมคิดว่าการบริหารจัดการเป็นเวลาที่ เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้น และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
อืมนะครับครูก็ขอชื่นชมนักเรียนทั้งสองท่านนะครับที่เอ่อเปิดประสบการณ์นะครับและก็มอบประสบการณ์ในการเอ่อใช้ชีวิตนะครับตารางชีวิตของตัวเองนะครับเพื่อแบ่งปันความรู้ให้กับเอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของพวกเรานะครับและครูก็เอ่อคิดว่าน้องๆนะครับทุกคนที่ดูรายการนี้นะครับก็จะนำไปเอ่อประยุกต์ใช้นะครับในการเอ่อจัดการเวลาตารางเวลาชีวิตของตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ อ่าเปิดบ้านอนุบาลสตูลก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย